สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกวันหนึ่งนะคะ ในหลายๆคลิปที่พิมพ์ออกไปทั้งแนะนำทั้งคำเตือนในเรื่องของการเล่นเว็บเดทออนไลน์ต่างๆนะคะ ในการหาคู่หาหนุ่มต่างชาติต่างๆนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตอนนี้สแกมเมอร์ออกอาละวาดเยอะนะคะ จะได้ไม่เสียเงินเสียทองให้นะคะ วันนี้พิมพ์ก็ขอหยิบยกประเด็นหรือว่าหัวข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้องที่สำคัญที่สาวๆจะต้องคิดและพิจารณาดูนะคะ ว่าเวลาที่เราเล่นเว็บเดทออนไลน์นั้น เรา จะเลือกหนุ่มๆแบบไหน เลือกคนแบบไหนมาคุยอะไรเงี้ย คือตอนที่พิมพ์คุยนะคะ ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ <laughs> ค่อนข้างที่จะ สกรีนจากโปรไฟล์มากเลยนะคะ ก็คือการศึกษาอะไรเงี้ยต่างๆ คือต้อง top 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 อะไรเงี้ย คือค่อนข้างที่จะ ซีเรียสมากกับเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเวลาที่เราจะคุยกับหนุ่มคนใดคนหนึ่งแบบจริงจัง หรือว่ามีความสัมพันธ์ในระยะยาวที่จะ นำไปสู่การแต่งงานอะไรต่างๆนั้น เราควรที่จะพิจารณาคุณสมบัติข้อไหนกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถามว่าหน้าที่การงานนั้นสำคัญไหมก็คือบางคนเขาเกษียณแล้วนะคะ เขาก็อาจจะ ไม่ได้ทำงานหรือว่ามีทำงานเป็นพาร์ทไทม์หรืออะไรต่างๆ แต่ว่าคือเขาเกษียณแล้วเขาก็มีรายได้หรือว่ามีเงินเดือนของเขา แต่ในขณะที่คนที่ยังไม่เกษียณ คืองานนั้นก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญที่การันตีอนาคตได้อีกอย่างหนึ่ง หมายถึงว่ายังไงก็คือว่า งานแต่ละงานนะคะ ในแต่ละประเทศนั้น เวลาที่เรา search ลงไปใน Google หรืออะไรนั้น มันก็จะขึ้นบอกว่าคนเนี้ยรายได้เท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็คือมันก็จะเป็น เรื่องที่ช่วยให้เราตัดสินใจมากขึ้น เพราะว่าอย่างกรณีของเช่นเราแต่งงานมาอเมริกานะคะ มาอยู่อเมริกาแล้วทีนี้ก็ หนุ่มนั้นทำงานยกตัวอย่างที่ทำงาน A อะไรเงี้ยเรามา search ดูต่างๆแล้วก็คือว่ามันสามารถที่จะพิจารณาได้ว่าเขามีเงินเพียงพอที่จะ support หรือว่าดูแลเราในช่วงที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการรอใบอนุญาตทำงานหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะว่า หากในกรณีของคนที่ทำงานที่ดีแล้วก็มีรายได้ที่เพียงพอมันก็ทำให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่งว่าเวลาที่เรามารอที่จะทำงานนั้นเขามีเงินที่จะ support เราเพียงพอนะคะ และอีกอย่างอาชีพนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญในกรณีของ บางประเทศนะคะ ที่หนุ่มๆที่เขา ทำงานเป็นครูเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยนั้น คนที่เป็นภรรยาและเป็นลูกนั้นจะได้สิทธิ์ค่าเรียนที่แบบว่าฟรีหรือว่าครึ่งได้ลดเกือบครึ่งหนึ่งหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็คือมันจะเป็นประโยชน์ต่อสาวๆในกรณีที่คนไหนที่มี plan ที่อยากจะเรียนต่อในสายอาชีพต่างๆ เพื่อที่ตัวเองนั้นจะไปหางานหรือหาการในอนาคตได้ อันนี้ก็เป็น choice ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ มองหนุ่มที่เป็นครูอาจารย์ก็เป็นเรื่องดีนะคะ แล้วก็พิจารณาในเรื่องหน้าที่การงานก็มีส่วนด้วยนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมาเรามาดูถึงเรื่องการศึกษา ถามว่าการศึกษานั้นสำคัญมากไหม การศึกษานั้นก็คือ ในบางอาชีพนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมีการศึกษาคุณก็สามารถที่จะมีรายได้ดี แต่ว่าในขณะที่บางอาชีพนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาที่ดีถึงจะทำเงินได้ อันนี้ก็คือมันก็ช่วยให้เรา มองได้อีกมุมหนึ่งว่าบางคนนะเขามีการศึกษาดี แล้วเขาก็สามารถที่จะทำเงินหรือว่าอะไรได้มากกว่า มันก็เป็นการ การันตีอนาคตเราอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราอยู่กับเขามีลูกมีเต้าไปแล้วก็คือ เขาสามารถที่จะ support แล้วก็ดูแลเราได้ ในห่วงที่เรายังไม่สามารถที่จะทำงานได้ หรือว่าเป็นแม่บ้านในช่วงที่ยังเลี้ยงลูกอะไรต่างๆนะคะ ก็คือ การศึกษาก็มีส่วนสำคัญในการพิจารณานะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องรายได้ ถามว่าเรื่องรายได้นั้นมันสำคัญไหมก็คือมันสำคัญมาก อันนี้คือพิมพ์ไม่ได้ให้แนะนำให้มองว่าใช้ตัวเงินเป็นปัจจัยในการตัดสินใจการคบหา แต่ว่ารายได้มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรานั้นพิจารณาในหลาย ๆ มุม บางคนนั้นบอกว่ารักกันไม่ซีเรียสมากัดก้อนเกลือกินคุณคะมาอยู่ต่างประเทศไม่มีเกลือให้คุณกัดนะคะ เพราะว่า คือลำบากลำบากของจริงนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปยืมเงินคนนู้นคนนี้ได้นะคะ ก็คือจะต้องอยู่กันสองผัวเมียหรือว่าอะไรต่างๆ อยู่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือรายได้จึงเป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างมาอเมริกานี่ก็คือเขาจะมี poverty line นะคะ ที่ระบุว่ารายได้เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะสปอนเซอร์พาลูกพาเมียมาอยู่อเมริกาได้อะไรต่างๆ เนี่ยค่ะเขามีรายได้ที่ต่ำมาก แล้วทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะสปอนเซอร์ลูกเมียมาอยู่อเมริกาได้ก็จำเป็นต้องไปหาญาติพี่น้องมาช่วยสปอนเซอร์ แล้วคุณคิดดูว่าค่าใช้จ่ายใน อเมริกาหรือว่าในต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะแพงค่าเช่าบ้านค่าภาษีค่าจิปาถะหักลบกลบหนี้ไปแล้ว แล้วในห้วงที่คุณยังไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ เพราะว่า ในต่างประเทศอย่างอเมริกานะคะ คุณต้องขับรถได้ต้องมีเงินซื้อรถ เพราะว่ามันไม่มีรถที่วิ่งตลอดแล้วเราก็ไปหางานหาการยากลำบากอันเนี้ย คือมันก็ สำคัญมากๆนะคะ ที่เราจะต้องพิจารณาเรื่องรายได้ แต่ถามว่าเราจะไปถามเขาตรงๆเลยได้ไหมอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องเปราะบางที่เป็นปัจจัย เป็นเรื่องหรือว่าเป็นปัจจัยที่เปราะบางมากๆที่มันไม่สมควรที่จะถาม แต่ว่าในกรณีที่คุณซีเรียสแล้วว่าคุณจะแต่งงานกับคนนี้คุณจะเลือกคนนี้แล้วอะไรเงี้ยคุณจำเป็นต้องถามนะคะ เพราะว่าบางคนนั้นมาถึงแล้วมาช็อกถึงบางอ้อว่าเฮ้ยเขามีเงินเดือนขนาดนี้แล้วทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะมีเงินสปอนเซอร์กรีนการ์ดหรือว่า สมัครกรีนการ์ดอะไรต่างๆ ให้ก็คือติดไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะว่าให้พิจารณากันด้วยนะคะก็คือ ถามเขานะคะ ก่อนที่จะแต่งงานก่อนที่จะย้ายมานะคะรายได้หรืออะไรเขาเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อที่เราจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ว่าเราจะต้องเจออะไรกันบ้างหากเราจะมาอยู่จริง ๆ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ แล้วมาชมกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ